สวัสดีครับครัวบ้านนอกคนบ้านๆครับช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรครับเบื่อหมูเบื่อไก่ก็มาทานปลากันบ้างเนาะวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาแจกสูตรปลานิลสามรสนะครับสูตรนี้เดี๋ยวทำให้เหมือนกับโต๊ะจีนเลยนะครับรสชาติเข้มข้นแน่นอนครับวิธีทำง่ายใครๆก็ทำได้หอมน่าทานแบบนี้เดี๋ยวเราไปรับชมวิธีทำกันเลยครับ วันนี้เราจะใช้เป็นปลานิลนะครับตัวค่อนข้างใหญ่ทีเดียวครับก่อนจะนำไปทอดเนี่ยเราก็ใช้กระดาษทิชชู่ซับทั้งสองด้านนะครับให้แห้งหมาดเลยครับเพื่อไม่ให้น้ำมันกระเด็นนะครับผมจากนั้นก็ใส่เกลือป่นลงไปทานิดหน่อยนะครับเพื่อไม่ให้ติดกระทะด้วยนะครับผมแล้วก็เป็นการเพิ่มรสชาติให้ปลานิลของเราด้วยนะครับ จากนั้นเราก็มาลงมือทอดปลากันเลยครับก็อันดับแรกครับผมตั้งน้ำมันให้ร้อนจัดก่อนนะครับก่อนที่จะนำปลาลงทอด พอน้ำมันร้อนแล้วก็ใส่ปลาลงทอดได้เลยนะครับจะเห็นได้ว่าน้ำมันจะกระเด็นน้อยมากเลยนะครับผมแทบจะไม่กระเด็นเลยนะครับจากนั้นเราไม่ต้องกลับอะไรนะครับรอให้ด้านล่างเหลืองก่อนแล้วค่อยกลับทีเดียวนะครับ ไฟในการทอดเราก็ใช้เป็นไฟปานกลางก็พอนะครับ พอทอดได้สักพักหนึ่งด้านล่างก็เริ่มเหลืองสุกร่อนนะครับแบบนี้จะเห็นได้ว่าไม่ติดกระทะแม้แต่นิดเดียวนะครับผมเห็นไหมครับ พอด้านล่างเหลืองกรอบได้ที่แล้วตามต้องการนะครับก็กลับด้านได้เลยครับ ก็ใช้เวลาทอดสักพักหนึ่งไม่นานนะครับทั้งสองด้านก็เหลืองกรอบสีทองแบบนี้ก็ใช้ได้นะครับผมว่ากำลังพอดีนะครับถ้าใครชอบกรอบมากกว่านี้ก็ทอดต่ออีกหน่อยได้นะครับ จากนั้นก็ตักขึ้นมาพักเอาไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาเตรียมเครื่องเพื่อทำซอสผัดกันครับเริ่มด้วยกระเทียมเราใช้เป็นกระเทียมจีน2หัวใหญ่นะครับเพราะว่าปลาเราตัวใหญ่ถ้าใครปลาตัวเล็กก็ใช้1หัวก็พอนะครับจากนั้นก็สับให้ละเอียดเลยครับถ้าใครมีเครื่องปั่นก็สามารถใช้เครื่องปั่นได้เหมือนกันนะครับ จากนั้นก็หั่นต้นผักชีนะครับแล้วก็รากผักชีลงไปด้วยนะครับเพื่อความหอมสัก 2-3 ต้นนะครับมี2ต้น3ต้นก็ใส่ลงไปได้นะครับ สับให้ละเอียดเหมือนกันนะครับผม ต่อไปก็มาหั่นซอยพริกกันครับใช้เป็นพริกแดงจินดาหรือว่าใครชอบเผ็ดหน่อยก็ใช้เป็นพริกขี้หนูสวนก็ได้นะครับใช้ทั้งสีแดงแล้วก็สีเขียวเลยนะครับผมหั่นซอยให้ละเอียดเหมือนกันนะครับ เตรียมของเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาลงมือทำซอสสามรสกันเลยครับเริ่มด้วยน้ำมันพืชใส่ลงไปนิดหน่อยครับต่อจากนั้นก็ใส่กระเทียมสับแล้วก็ตามด้วยพริกซอยลงไปผัดรวมกันให้หอมสักหน่อยก่อนนะครับ ผัดไม่ต้องนานนะครับจากนั้นก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปครับประมาณ3ช้อนนะครับผมถ้าใครชอบหวานหน่อยก็เพิ่มเป็น4ช้อนได้นะครับ จากนั้นครับก็เป็น น้ำมะขามเปียกนะครับผมน้ำมะขามเปียกเนี่ยเราใส่3ช้อนนะครับ ต่อไปก็เป็นน้ำปลาครับประมาณ3ช้อนเหมือนกันนะครับ แล้วก็ใส่ต้นผักชีที่เราหั่นซอยเตรียมเอาไว้ใส่ลงไปเลยครับ ผงชูรสนิดหน่อยครับประมาณครึ่งช้อนชาถ้าใครไม่ชอบใครไม่ทานก็ไม่ต้องใส่ลงไปนะครับ ใส่น้ำเปล่าลงไปนิดนึงครับเพื่อไม่ให้น้ำซอสเหนียวเกินไปนะครับ เสร็จแล้วก็เคี่ยวต่ออีกสักพักนึงนะครับแต่ไม่ต้องนานนะครับเอาแค่พอน้ำเดือดน้ำตาลละลายก็แบบนี้ใช้ได้เลยนะครับผมจากนั้นเราก็จะนำไปราดบนตัวปลากันเลยครับ นำซอสเปรี้ยวหวานมาราดบนตัวปลาเรียบร้อยแล้วก็ตกแต่งด้วยผักชีสักนิดนึงนะครับจะได้น่าทานขึ้นไปอีกนะครับ ก็เสร็จพร้อมทานแล้วนะครับสำหรับปลานิลสามรสของเราในวันนี้ครับสูตรนี้ก็เป็นสูตรโต๊ะจีนกันเลยนะครับผมใครที่ชอบเมนูปลากินปลาแล้วมีประโยชน์นะครับก็ลองนำสูตรนี้ไปทำทานดูที่บ้านได้นะครับเผื่อใครชอบ ผมว่าใครได้ลองแล้วน่าจะติดใจเลยทีเดียวนะครับผมก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบปลาสามรสแบบนี้นะครับผมเอาละครับถ้าใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงหรือว่ากดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้ทำคลิปดีๆต่อไปนะครับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับร่ำรวยเงินทองทุกท่านพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีครับ